สรุปแล้วแทรกเตอร์ผมเป็นอะไรอะตะแหวง
ดูแล้วน่าจะ เบรกสะบัดคลัตช์เสีย
เกียร์หลุด
เครื่องสะดุดเพลาหัก
สลักหาย
หัวเทียนห่างยางแฟบ
แหนบตาย
ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จ
สตาร์ทพัง โอ้ยแบบนี้จะซ่อมให้ตรงจุดได้ไง อย่างนี้ก็ต้องซ่อมไปเรื่อย จะมีใครไหนช่วยเราได้บ้างไหมเนี่ย
มีครับ
ฮะ
หมดปัญหาเรื่องงานซ่อมไม่ตรงจุด เพราะช่างสยามคูโบต้าเราตรวจเช็คอย่างละเอียด ซ่อมตรงจุดของทุกปัญหาเพื่อความประทับใจของลูกค้าครับ และที่สำคัญหลังจากที่ซ่อมเสร็จเรารับประกันงานซ่อม 6 เดือนหรือ 100 ชั่วโมงไปเลยครับ
อ่ะสรุปแล้วอะไรเสีย
เครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไป
ไฟหน้าดับ พอแล้ว
คูโบต้า Excellence Service เชื่อมือเชื่อมั่น เชื่อใจ ติดต่อขอรับบริการได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐานสยามคูโบต้าใกล้บ้านท่าน คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต